ถ้าพี่โกหก ให้รถชนตายเลยอ่ะพี่ไม่มีจริงอ่ะภาษามันไม่ได้กินเลย พี่ขอที่60 บาทได้ไหม พี่ขอ60 บาทจ้ะ ได้ไหม
ป้า 60 บาทกลับมาแล้ว คราวนี้สวมบทบาทโจร เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามกันค่ะ
ถ้าพี่โกหก ให้รถชนตายเลยอ่ะ พี่ไม่มีจริงอ่ะ หิวข้าวก็หิว ภาษามันไม่ได้กินเลย พี่ขอที่60 บาทได้ไหม พี่ขอ60 บาทจ้ะ ได้ไหม พี่ขอได้ไหม น้อง พี่จะไปพัทยาจ้ะ พี่ไม่มีเงิน พี่ขอจะ60 บาทได้ไหม น้อง น้องอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่กับเพื่อนค่ะ
เพื่อนไปไหน
เพื่อนพักอยู่ข้างในค่ะ
กินข้าว
ค่ะ
รับสมัครคนงานอยู่ไหมป้าจะมาสมัคร ล้างถ้วยล้างจานป้าทำเป็นหมด
ไม่ได้รับค่ะ
ด้านพนักงานเล่าว่าหลังจากเกิดเหตุก็แจ้งตำรวจทันที ทั้งยังมีพลเมืองดีวิ่งตามออกไป แต่ป้าก็ยังขึ้นมอไซค์หนีออกไปได้ พร้อมเล่าว่าทำไมถึงไม่เห็นว่าป้าขโมยของ
อันนี้คือระดับสายตานะคะ ระดับสายตาพนักงาน พนักงานไม่ได้ตัวสูงนะคะ นี่นะคะ กล่องทิปอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างหน้าป้ายสีขาวนะคะ มีทั้งคอมบังนะคะ มีทั้งป้ายบังค่ะ
ส่วนที่เรียกว่าป้า 60 บาท เพราะเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา แกมักจะตระเวนขายโทรศัพท์มือถือในราคา 60 บาท เพื่อไปหาญาติที่บางนา ทั้งร้องไห้ ทั้งโน้มน้าว เพื่อให้คนหลงเชื่อ จนมีบางคนหลงเชื่อ ให้เงินไปตั้งแต่ 20 บาทจนถึงหลักร้อย
พี่ไหม60 บาท พี่เอามาขาย พี่ไม่มีตังค์ไปหาญาติบางนาจ้ะ
ขาย ขายไปมาทุกอาทิตย์เลย
พี่ไปหาญาติบางนาจ้ะพี่มีเงินก็รู้
โทรศัพท์มีเยอะนะครับ
พี่ขอจะ20 บาทได้ไหม
ไม่มีเลยพี่
พี่ขอจะ20 บาทได้ไหม ถ้าพี่โกหกให้ชนตายแล้วค่ะพี่ไม่มีจริงๆอ่ะ แต่ป้าโกหกให้รถชนตายเลยค่ะ
รอพี่เจ้าของร้านมาค่ะ
เอาน้องไม่ใช่เจ้าของร้านเหรอพี่มาหาญาติพี่ไม่มีเงินค่าหนู ขอบคุณมากจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้น้องโชคดีนะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ